มาครับมาดูผลงาน เออหว่านแหครับ เลิกงานแล้วไปหว่านแห มาขอผลงานเดี๋ยวผมจะถอกให้พอนะครับ อืม อื้อหือ นี่ ผลงาน นี่ปลาใหญ่ นี่ปลานิลครับ นี่ ปลาตะเพียน อืม ปลากอน้อยก็ได้ อืม ไอ้นี่ครับปลาใหญ่ๆครับ ไอ้พวกไอ้น้อยๆหมูนี่เนี่ยผมจะเอาไป ทำไอ้เหยื่อปลาเอี้ยน นี่ฝ่ามือเลยล่ะเห็นไหม นี่ นี่ครับตัวใหญ่ครับตะเพียนนะ นี่ ปลานิลก็ใหญ่เหมือนกันครับ งามไซส์งามๆ เพียน อันนี้ เขาอย่าไปทำเหยื่อ ปลาเอี้ยนครับ